โอเค สาม ขั้นตอนการจะออกเมนูใหม่นะครับ มีร้านอาหารเยอะมากเลยแหละ ที่เวลาทำร้านไปแล้วคิดไอเดียเมนูใหม่ออกมาได้ แล้วอยาก test ว่าให้เมนูเนี้ยมันมีคนต้องการเยอะมากน้อยแค่ไหน ทีนี้จะ test ยังไง จะทำยังไงให้ขั้นตอนการออกเมนูใหม่เนี่ยมันไม่มีปัญหากับที่ร้าน แล้วก็ยังคงทำงานได้ แล้วก็ไม่ใช่ว่าออกเมนูมาแล้วกลายเป็นว่าขายไม่ได้ มันมีวิธีอยู่นะครับ อย่างแรกเลยก็คือถ้าเป็นผมเองทุกครั้งที่จะมีการออกเมนูใหม่เนี่ยผมจะไม่ได้ทำเมนูนั้นออกมา แล้วก็มาวางขายที่หน้าร้านเลย เพราะว่าอย่างหนึ่งจะต้องเข้าใจก่อนว่าธุรกิจอาหารเนี่ยร้านอาหารที่เราเปิดมาแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ยคนจะติดรสชาติอาหารเดิมที่เราขายอยู่ คนจะติดเมนูอาหารที่เราขายประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีเมนูใหม่ออกมา เขาไม่รู้ว่ามันมีเมนูนี้ หรือแม้กระทั่งบางทีเราทำเมนูใหม่ออกมาแล้วเราวางไว้บนโต๊ะ เขาก็ไม่ได้สังเกตจนสามารถที่จะสั่งทานได้ เพราะฉะนั้นการทำเมนูออกมาใหม่โดยไม่วางแผนเรื่องนี้ก่อน มันจะทำให้อาจจะไม่เกิดการซื้อ ทีนี้วิธีการก็คือการทำ test ที่หน้าร้าน ถ้าเป็นผมเองนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นร้านที่เปิดมานานแล้ว เบื้องต้นเลยคือผมจะวางแผนก่อนเรื่องของวัตถุดิบที่จะใช้ในเมนูใหม่ ว่าไอเมนูตัวเนี้ยมันจะมีวัตถุดิบที่ใกล้เคียงจากของเดิมไหม ถ้ามันใกล้เคียงจากของเดิมแปลว่าเราไม่ต้องมีการสูญเสีย ถ้ามันขายไม่ได้ถูกปะเราก็แค่เอาวัตถุดิบเดิมเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยมาทำเมนูขึ้นมาใหม่แล้วก็ลองวางขายที่หน้าร้าน ทีนี้โดยปกติแล้วถ้าเป็นร้านทั่วไปนะครับ step แรกเนี่ยเขาก็จะเป็นการวางขายแบบธรรมดา ก็คือทำโปสเตอร์มาอันนึงเป็นเมนูพิเศษ แล้วก็ไปแปะไว้บนโต๊ะไปวางขายไว้บนโต๊ะ หรือว่าไปแปะไว้ที่หน้าร้านทำป้ายใหญ่ๆแปะไว้ที่หน้าร้าน เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับคนที่ผ่านมาที่หน้าร้าน ทีนี้พอคนผ่านมาที่หน้าร้านเสร็จแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาเห็นเมนูนี้ และเขารู้สึกว่าเฮ้ยหน้าตามันน่าทาน เขารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเมนูที่เขาอยากลอง อันเนี้ยเขาเข้าไปที่ร้านเขาก็อาจจะถามพนักงานแล้วก็สั่งได้เลย แต่ต้องบอกว่าการ test แบบเนี้ยการทำแบบเนี้ยครั้งแรกเนี่ยอาจจะได้การตอบโจทย์ที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีแค่บางคนที่สั่ง แต่มันจะมีวิธีที่ สอง ที่ผมใช้เองในทุกๆ ครั้งที่ทำเมนูใหม่ก็คือการทำ ad แจ้งลูกค้าว่ามีเมนูใหม่ ทีนี้การทำ ad ทำยังไง ให้พูดง่ายๆ อธิบายเป็นภาพให้เห็นภาพนิดนึงประมาณนี้ มันมีร้านอาหารตามสั่งร้านหนึ่งเปิดอยู่ตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของผม ชื่อร้านกะเพราอ่ะร้านกะเพราของ เอ เขาตอนนั้นคือเราขายแค่ต้มเล้งแล้วก็กะเพราแบบเป็นกะเพราพรีเมียม แต่ว่าวันนั้นเราอยากจะทำเมนูต้มเลือดหมูธรรมดา ทีนี้เราไม่รู้ว่าเมนูนี้มันมีคนซื้อเยอะหรือน้อย เราไม่มั่นใจเลย วิธีการของเราคือเราคำนวณมาก่อนว่าถ้าเราจะขายเมนูนี้ภายใน สิบ วันต้องเป็นเงินทุนเท่าไหร่ เราก็จัดสรรเงินทุนมาต่างหากแยกบัญชีออกมา เพื่อที่ว่าถ้ามันขายไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่ไปป้วนเปี้ยนกับบัญชีร้านเก่า มันก็ไม่เกี่ยวกันเราก็แยกเงินออกมา ทีนี้พอเราแยกเงินออกมาเสร็จปุ๊บเราก็ test ด้วยการทำทานเองก่อน พอมัน work เราก็ถ่ายรูป เราถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็เอารูปเดียวกันเนี่ย remarketing กลับไปหาคนในเพจ คนในเพจเนี่ยคือคนที่เคยแวะมาทานอาหารเราอยู่แล้ว ถ้าใครทำร้านอาหารแล้วยิง ad เหมือนที่ผมสอนในกลุ่มเรียน แปดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย เรื่องนี้ผมจะสอนไว้ว่าก่อนเปิดร้านให้เรายิง ad นั่นหมายความว่าคนที่มาทานร้านเราเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มี engagement กับเพจ ไอคนที่มี engagement กับเพจเนี่ยเวลาเราส่งข้อมูลกลับไปหาเขาเขาจะรับรู้ทันทีเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราทำเมนูใหม่ เราไม่มั่นใจว่าจะมีคนกินหรือเปล่า เรากลัวคนไม่รู้ เราก็ทำโปสเตอร์มาอันหนึ่งแล้วก็ remarketing กลับไปหาคนที่เคยทักมาหาเรา หรือคนที่กดคลิกดูแค่คลิกดูเมนูเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่มี engagement กับเราแล้ว มันก็จะส่งข้อมูลกลับไปได้ พอมันส่งข้อมูลไปเสร็จแล้ว ลูกค้าก็จะเห็นว่าเฮ้ยมีเมนูใหม่นะ เป็นต้มเลือดหมูนะ เราไปลองทานกันดูไหมทานก็ได้ไม่ทานก็ได้ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยว่าเราได้แจ้งลูกค้าไปแล้วว่า มีเมนูนี้ ทีนี้พอเราแจ้งลูกค้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปถึง step ที่ สาม คืออะไร ระบุระยะเวลาไปด้วย อย่างสมมุติว่าผมจะทำเมนูใหม่ ผมไม่รู้ว่าเมนูนี้มันจะขายดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้ามันขายไม่ดี ผมไม่ควรจะเอามันมาเป็นเมนูประจำร้าน เพราะฉะนั้นผม test ด้วยการที่ว่าไม่คิดเองจนเกินไป แล้วก็ไม่คิดแย่จนเกินไป ไม่คิดบวกเกินไป แล้วก็ไม่คิดลบเกินไป แต่เอาตามข้อมูลตามความเป็นจริงทำเมนูขึ้นมาใหม่ แล้วบอกว่าขายแค่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบ นะ ยิง ad ไปล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เดือนที่แล้ว นั่นหมายความว่าวันที่ หนึ่ง จะมีคนรู้ว่ามีเมนูนี้ เขาอาจจะ walk in มาที่ร้าน อาจจะเดินมาที่ร้าน แล้วก็มาถามหาเมนูนี้เลย ทีนี้ภายในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบ เนี้ยผมก็จะเริ่มเก็บสถิติแล้วว่าเฮ้ยเมนูเนี้ยคนเข้ามาวันเนี้ยคิดเป็นยอดขายเมนูเนี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ เราตั้งเป้าไว้กี่เปอร์เซ็นต์ ของที่เราเตรียมไว้ปริมาณเท่านี้อ่ะเราอาจจะเตรียมของสัดส่วนอันนี้มารวมกันแล้วเป็น หนึ่ง โลนะ ขายหมดทุกวันเลย ตั้งแต่ สี่ ชั่วโมงแรกที่เปิดร้านเราเปิด แปด ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงแรกที่เปิดขายหมดตลอดเลย ถ้า ยี่สิบ วันนี้มันเป็นแบบนี้ ผมจะรู้แล้วว่าเมนูนี้มันขายได้ ผมก็จะขยายเวลาทดลองเมนูนี้จาก ยี่สิบ วันนี้อาจจะไปถึงกลางเดือนหน้าเลยอีกทีหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อดูว่ากระแสของมันเนี่ยเป็นเพียงแค่กระแสเล่นๆ หรือกระแสจริง ๆ โดยการขยายวัน ผมก็จะทำ ad ชุดใหม่ว่าขยายช่วงเวลาขายเมนูนี้เพื่อแจ้งข้อมูลซ้ำกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งว่าเรามีเมนูนี้อยู่นะ ยังขายอยู่เพราะว่ามันเป็นเมนูที่คนชอบ เราก็ขยายวันออกไป ถ้าเราทำตาม สาม ขั้นตอนนี้ step ที่ หนึ่ง คือ test หน้าร้านก่อน test หน้าร้านเสร็จแล้วเราไม่ชัวร์เราเอาเมนูเดียวกันโปสเตอร์เดียวกันกลับมายิง ad พอเรายิง ad เสร็จแล้วเราบอกลูกค้าว่ามีเมนูนี้นะ แต่เราขายวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบ ถ้ามันขายได้เราถึงค่อยเอาเมนูใหม่มาเป็นเมนูประจำแต่ถ้าสมมุติว่า ยี่สิบ วันนี้ไม่มีใครสั่งเมนูนี้เลยเราทำยังไง เราก็เลิกเราก็กลับไปขายเมนูเดิม ถ้าทำแบบนี้การออกเมนูใหม่จะไม่ใช่ปัญหา จะไม่มีการสูญเสีย จะไม่มีเมนูที่เยอะแยะเต็มไปหมดตามหน้าหนังสือ เพราะว่าคนทำร้านอาหารนะทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเมนูที่เรามีในหนังสือบางทีไม่ได้ขายได้ทุกเมนู เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเมนูใหม่ แล้วคุณจะเอาเมนูใหม่เข้ามาขาย คุณต้องทำแบบนี้เพื่อที่ว่าเมนูใหม่มันจะไม่ได้ไปรกในเล่มเมนูของคุณ มันต้องทดลองขายไปแล้ว สามสิบ วันแล้วรู้สึกว่ามัน work คุณถึงค่อยเอาเมนูใหม่ใส่เข้าไปในเล่ม ถ้าทำแบบนี้มันจะ work กว่านะครับ แล้วก็ใครที่ทำร้านอาหารและอยากเรียนรู้การทำโฆษณา Facebook ผมมีสอนอยู่นะครับ ราคาแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ในนั้นมีนักเรียนหลายพันคนมาก แล้วก็ร้านอาหารแทบจะทั้งประเทศแล้วตอนนี้ใช้วิธีที่ผมสอนนะครับ ส่วนใครที่ทำร้านอาหารแล้วอยากทำร้านอาหารให้เป็นระบบเป็นระเบียบก็ไปสั่งซื้ออีบุ๊กได้ ตอนนี้ผมมีอีบุ๊กที่ชื่อว่า เก้าสิบ เทคนิคทำร้านอาหารขนาดเล็กให้เป็นระบบ อันนั้นแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่สนใจเรียนยิง ad หรือว่าสนใจอีบุ๊กก็ทักไปหาทีมงานได้เลยครับ